ดูเถอะอยู่อยู่ที่ศาลอยู่ที่ศาลไคฟงเนี่ยยังเดือดร้อนยังมีปัญหา ถึงแม้ว่า เอ่อฝ่ายพ่อผีและแม่เอกอาจจะทำถูกทำถูก แต่เขาก็ต้องระงับ แต่มันก็มีผล มันก็มีผล อืมมันมีผล มันมีผลตรงนั้น อันนี้ พูดได้แต่แต่ก็ห้ามยูทูบเบอร์ไม่ได้หรอก ผมพูดไปเนี่ยผมพูดได้อยู่ แต่ก็ห้าม ห้ามยูทูบเบอร์ ฝั่งพ่อผีและแม่นางเอกไม่ได้หรอก ห้ามไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นมันก็เลยกลายจริงๆมันกลายเป็นผลเสียของของลุงอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเพราะว่าเขาจ้องไง เขาจ้องจับผิด คนที่จ้องจับผิดคนที่จ้องหาเรื่อง เขาก็มองแต่ช่องโหว่ แล้วคนที่จ้องจับผิดกลายเป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายด้วย ไม่ใช่ตาสีตาสานะ ไม่ใช่ตาสีตาสายายมียายมา เขาเป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย เขาย่อมรู้จากช่องทางในการหาเรื่อง โดยที่ทำให้ตัวเองไม่ผิด เอ่อ นี่คือ นี่คือนักกฎหมายที่ใช้ความรู้ที่ได้มาแบบผิดๆ เพื่อที่จะเอามาหล่อเลี้ยงปากท้องของตัวเอง เออ เขารู้นะ เขารู้ว่าไปไปเรือนจำเนี่ย คุณจะรู้จักใครหรือไม่รู้จักใคร ไม่เกี่ยว เขารู้อยู่ เขาอาจอาจจะอ้างว่าไปหาเพื่อนไปหาคนนั้นคนนี้ที่รู้จัก จริง ๆ ไม่รู้จักก็ไปได้ เพราะคุณเป็นนักกฎหมาย คุณไปได้ คุณก็รู้ย่อมรู้อยู่แล้วว่าไปแล้วมันจะเกิดผลอะไร มันจะเกิดผลอะไร คุณย่อมรู้อยู่แล้ว อืม นะครับ เพราะคนปกติเขาไม่ไปร้องเรียนกันหรอก ไม่ไปร้องเรียน ไม่ไปสอบถาม ไม่ไปนั่นไปนี่หรอก เจ้าหน้าที่เขาต้องมองว่า อ้าว มันเกิดอะไรขึ้น อ่า มันเกิดอะไรขึ้น เขาต้อง เขาต้อง เขาก็ต้องปกป้อง ปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง อย่าลืมนะว่า อยู่ในศาลใครศาลเนี่ย คือ คือสิ่งที่ทุกคนต้องเคารพ เรือนจำเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคารพ เพราะอะไร ยากดีมีจนร่ำรวย มากมีเงินทอง ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ โอ้ย ลืม ลืมจุดยากันยุง สเต็ปเดิม โหลดคลิป สเต็ปเดิมของเขาคือโหลดคลิป เขาก็จะโหลดคลิป ยูทูบเบอร์นี่แหละ อืม นักกฎหมาย นักกฎหมายมันก็จะ ไอ้นักกฎหมาย <laughs> ก็จะโหลดคลิปของยูทูบเบอร์ครับ อะไรนะ อ๋อ คุณนี่บอก พูดถึงเอาเรื่องลึกจากข้างใน คือผมจะบอกให้นะ คุณเข้าใจไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ มันคือการสร้างความวุ่นวาย มันคือการสร้างความวุ่นวาย สร้างความเดือดร้อนให้กับเรือนจำ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ อ่า ผมถึงบอกว่าเขามีสิทธิ์ เอ่อ แม่นางเอกเขามีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด พูดโน่นนั่นนี่ มีสิทธิ์ไหม มี มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ออกมาพูด เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้พูดให้ <coughs> ไม่ได้พูดให้เรือนจำเสียหาย แต่ <laughs> เขาจ้องไง อ๋อ แต่นั่นคือเขาจ้อง เขาต้องการตัดปัญหา ตัดไม่ให้คุณได้ ได้พูดคุยกัน อ่า นั่นแหละ นั่น นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการสร้างความวุ่นวาย เขาไม่ได้ตั้งเขาไม่ได้ต้องการสร้างความถูกต้อง คุณเข้าใจไหม เออ เขาสร้างเขาต้องการสร้างความวุ่นวายเขาไม่ได้ต้องการสร้างความถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามถ้า ใครไปตกหลุมพรางเขาเขาก็จะจัดการทันที เขาไม่ได้ต้องการความถูกต้องอืม เขาต้องการความความวุ่นวาย ปกติเยอะแยะครับคนที่อยู่คนที่อยู่ในเรือนจำนะเยอะแยะ มีคนไปร้องเรียนไหมไม่มีไม่มีนะ แต่มันคืออะไรมันคืออะไรรู้ไหมทุกท่านเขาต้องการสร้างความวุ่นวาย เขาต้องการสร้างปัญหาให้กับลุง อืม ตอนนี้ออกมาตีออกมาไลฟ์สดเพราะอะไรต้องการให้ยูทูบเบอร์ประโคมข่าวเล่นหนักๆพูดหนักๆหลุดปากเมื่อไหร่วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรือนจำเมื่อไหร่ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ในเรือนจำเมื่อไหร่ วิพากษ์วิจารณ์คนที่ร้องเรียน เป็นพลเมืองดีเมื่อไหร่เขาก็จะเก็บคลิปเหล่านั้นเอาไปส่งส่งให้เจ้าหน้าที่อยู่ในเรือนจำมีผลหรือไม่มีผลเขาก็ต้องดูว่าอ้าวเห็นไหม เขาจะบอกว่าผมแค่ผมมาแค่ครั้งเดียว ผมโดนเละเลยทั้งๆที่ผมเป็นห่วงนะ ผมเป็นห่วงการทำงานของเรือนจำผมเป็นห่วงว่ามันจะมีกระแสที่ไม่ดีจากเรือนจำอยู่ที่จังหวัดนี้นะอ่า นั่นแหละ ใครที่ประโคมข่าวใครที่จั่วหัวแรงๆโน่นนี่เขาจะเขาก็จะโหลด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 เหมือนเหมือนที่ไปที่ขอนแก่นนั่นแหละเหมือนไปที่ขอนแก่นนะครับ อืมเหมือนไปที่ขอนแก่นไงนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการอะไรเขาต้องการความวุ่นวาย เขาต้องการสร้างปัญหา เขาไม่ได้ต้องการสร้างความถูกต้อง ผมต้องบอกว่าสิ่งที่สิ่งที่ป้าไปอ่ะสิ่งที่ป้าไปถูกไหมถูกขออนุญาต ทำทุกอย่างให้ตรงตามกระบวนการ ไปขออนุญาตไปขอเขาเยี่ยมไปนั่นไปนี่ถามว่าออกมาพูดคุยปกติเนี่ยมันมัน มันแปลกไหมมันก็ไม่ได้แปลกหรอก เออ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเขาไม่อยากให้เขาไม่อยากให้เขาออกมาเล่าไงไม่อยากให้ป้าออกมาพูดโน่นนั่นนี่ไงสร้างความวุ่นวายไงเออกูก็ไปกูก็สมปรารถนากูไงเออกูก็ได้สมปรารถนากูแล้ว อ่ากูได้สร้างความวุ่นวายกูได้แสงกูได้แสง กูได้แสงแน่นอนครับ มันได้แสงมันได้สร้างความวุ่นวายมันสร้างความสะใจสะใจให้ฝั่งตรงกันข้าม สิ่งที่เขาได้คืออะไร มาลัย มาลัย มาลัยของคนหน้ามือหน้าทนหน้าหนา เออ ไอไอผู้รู้ทางกฎหมายก็ได้พวงมาลัย ค่าน้ำมันค่ากับข้าวนี่คือวิธีทำมาหากินของเขา นี่คืออาชีพของเรียนกฎหมายมาทำมาหากินกับเรื่องนี้อืม แน่นอนครับ มีเรื่องคือมีทนาย ไม่มีเรื่องคือไม่มีทนาย เห็นไหมมีเรื่องมีเรื่องด่ากันเกิดขึ้นก็จะมีการว่าจ้างเกิดขึ้น มีเรื่องผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เออ นั่นแหละคุณเคยได้ยินคุณเคยได้ยินว่าคุณเคยได้ยินการเลี้ยงไข้ไหม หมอบางคน อันนี้ผมใช้คำว่าบางคน บางทีเขารู้อยู่ว่าเอ้ยหมอคนเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย อืม ไอ้ลูกลูก ลูกค้าเขาน่ะ คนไข้เป็นแบบเนี้ย ก็ให้ยาไปเรื่อยๆ เลี้ยงไข้ กูไม่ทำให้มึงหาย กูไม่ทำให้มึงหายขาด กูเป็นหมอกูรู้ กูจะให้ยามึงแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้ กูไม่ทำให้มึงหายขาด อืม เหมือนคนเล่นของก็เหมือนกัน เหมือนคนเล่นของเป็นหมอผีอ่ะ หมอผี หมอทรง หมอทำหรืออะไรก็ตาม เขาเล่นของ เอาของใส่มึง เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เอาของใส่มึง แล้วกูก็จะเลี้ยงมึงไว้อย่างนั้นแหละ กูไม่ออก ให้มึงมาหากูทุกวัน ให้มาหากูเรื่อยๆ เดือนละครั้ง ต้องจ่ายเงินทีละพันสองพันทีละพันสองพันเห็นไหม เออ มันเป็นอย่างนั้น ตัวตุ่น ตัวตุ่นบางคนก็รู้ว่า ไอ้นี่ ไอ้นี่กินลูกอม ไอ้นี่กินลูกอม ไอ้นี่เป็นคนเสพ ไอ้นี่เป็นคนขาย มึงอ้วนหรือยัง มึงขายมึงได้เงินเยอะหรือยัง มึงเยอะกูจับ อ่า มึงไม่เยอะกูปล่อยมึงไปก่อน มันเป็นอย่างนั้น นักกฎหมายก็เหมือนกัน นักกฎหมายทำไม ทำไมนักกฎหมายท่านหนึ่งทำไมถึงหนีจากหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนี้ไม่ได้ เพราะไม่มีงานอื่นที่จะทำแล้ว ไม่มีงาน ไม่มีงานอื่นที่จะทำ ไม่มีใครจ้าง มันไม่มีใครจ้างไง อืม ถ้ามันมีคนอื่นจ้างที่ดีกว่า มันไม่มาอยู่ตรงนี้ แต่อยู่ตรงนี้คืออะไร มันหลอก เอฟ ซี ง่ายๆ มันหลอก เอฟ ซี ง่ายนะ เพราะเขาหาอยู่หากินกับเรื่องการสร้างปัญหา มีปัญหามีมันอยู่ที่นั่น